ณเมืองอันแสนยิ่งใหญ่แห่งหนึ่ง มีผู้คนมากมายอาศัยอยู่กันอย่างสงบสุข พวกเขาอยู่ด้วยความสบายใจ อะไรอ่ะ พวกเขาทุกคนอยู่กันด้วยความสบายใจไม่ต้องกังวลหรือกลัวสิ่งใดๆ แต่แล้ววันหนึ่งความคิดของพวกเขาก็ต้องเปลี่ยนไป เพราะอยู่ก็มีอสูรกายโบราณที่ถูกปลูกจากการหลับไหล บุกเข้ามาในเมือง ทำลายเมืองและชาวเมืองทั้งหมด จนเละเทะไม่เหลือ ทุกคนต่างพากันวิ่งหนี หวาดกลัว กรีดร้อง ทุกคนได้แต่มองดู เมืองที่ตัวเองอยู่พังพินาศและทลายลง ไม่สามารถต่อกรกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้ ไม่สามารถตอบโต้ได้ แต่เพียงวิ่งหนีเท่านั้น และนี่ก็คือจุดจบของเมืองอันแสนสงบสุขเมืองเมืองนี้ แต่ความหวังของชาวเมืองนั้นก็ยังไม่หมดไป เมื่อมีชาวเมืองกลุ่มหนึ่งที่ยังเหลือรอดได้มาตั้งถิ่นฐานใหม่อีกครั้งหนึ่ง และพวกเขาก็ได้สร้างสิ่งมีชีวิตที่จะมาต่อกรกับพวกเหล่าสัตว์ประหลาดเหล่านั้น นั่นก็คือสิ่งมีชีวิตจากกลไซบอร์กนั่นเอง ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมยูโซคิด และวันนี้ก็เราอยู่กันใน ARBS กันอีกครั้งนะครับ แล้วก็อย่างที่เราได้เกริ่นไป วันนี้เราจะนำเอาสิ่งมีชีวิต monster นะครับมาสู้กับไซบอร์กนั่นเอง เราจะมาดูกันนะครับว่าเผ่าพันธุ์ไซบอร์กที่มนุษย์นี่สร้างขึ้นมานั้นจะสามารถต่อกรกับเหล่า monster โบราณที่ตื่นมาจากการหลับไหลได้หรือไม่ มางั้นเรามาเจอกับ monster ตัวแรกที่เราไซบอร์กของเราจะต้องเจอ นั่นก็คือเบฮีมอธนั่นเอง เป็น monster ขนาดยักษ์ที่หลับไหลอยู่ใต้พื้นพิภพ และครั้งนี้เขาตื่นมาพร้อมที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง และเผ่าพันธุ์ไซบอร์กที่มนุษย์ส่งมาในครั้งนี้ก็มีอาโลซอรัสไซบอร์ก คาโนไซบอร์ก เวโลซิแรปเตอร์ไซบอร์ก ไคโลโฟซอรัสไซบอร์ก แล้วก็ไดโนนิคัสไซบอร์กนะครับ สิ่งมีชีวิตไซบอร์กทั้ง ห้า ตัวนี้จะสามารถสู้กับเบฮีมอธดึกดำบรรพ์นี้ได้หรือไม่ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เราก็ไปเริ่มกันเลย ลุย มาแล้วครับ ตอนนี้อโลโอ้โหอโลโดนโอ้โหโดนคนละโดนคนละทีก็ตายกันหมดแล้ว ตอนนี้เออนี่มันคนละระดับกันเลย โอ้โห โคตรแรง มาครับ คู่นี้น่าจะสูสีขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นเบฮิมอสปะทะกับช้างแมมมอสไซบอร์กนะครับ มีงาเหมือนกันทั้งคู่ ใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน ลุย มาแล้วครับ ช้างทำการยิงและทำการดึงเบฮิมอสเข้ามา แต่เหมือนอาวุธที่ช้างติดมานั้นจะต่อกรไม่ได้เลย และช้าง เออช้างไม่รอด ในเมื่อช้างตัวเดียวต่อสู้ไม่ไหว ก็ต้องเอาฮูลัสซอรัสจระเข้ยักษ์ดึกดำบรรพ์ไซบอร์กนี้มาด้วย แล้วก็โมซาซอรัสไซบอร์กปะทะกับเบฮีมอสลุย ช่วยกันลุมยิงตอนนี้เบฮิมอสเลือดลดไปติ่งหนึ่งเบฮิมอสล้มด้วยแรงดันของโมซาซอรัสแต่เหมือนโมซาเลือดลดเยอะมาก แต่ตอนนี้เหมือนเบฮิมอสโดนดันเดี๋ยวทำไมช้างโดนดันเอาตายไปหนึ่งตัวแล้วโมซาซอรัสช้างตกเหวเรือเหมือนช้างจะดึงเบฮิมอสลงไปด้วยหรือเปล่าเบฮิมอสกำลังจะตกเหวแต่พูรัสซอรัสตกแทน เอ้า ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเพิ่มบุคลากรเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ก็คือเป็นเอ่อปลาดาบนะครับปลาดาบไซบอร์กนั่นเอง สี่ตัวนี้ปะทะกับหนึ่งเบฮิมอสจะสู้ได้หรือไม่ไปครั้งนี้ต้องได้แล้ว ทุกคนลุมยิงมาที่เบฮิมอสตอนนี้โมซาซอรัสชนทำให้เบฮิมอสนั้นเสียหลัก และตอนนี้เหมือนช้างเลือดเลือด low มากช้างกำลังจะตายและช้างตัวระเบิดไปแล้วครับ และตอนนี้เบฮิมอสเลือดจะครึ่งแล้วหรือเปล่า ตอนนี้โมซาซอรัสตัวแตกไปแล้ว ตอนนี้เหลือแค่เพียงปลาดาบกับ โมซากับเอ่อพูรัสซอรัสเท่านั้นตอนนี้เบฮิมอสเลือดเหลือครึ่งเดียวแล้วตอนนี้ปลาดาบปลาดาบไซบอร์กตายไปแล้วตอนนี้เหลือพูรัสซอรัสกับเบฮิมอสหนึ่งหนึ่ง ตอนนี้เบฮิมอสขวิดไม่โดน พูรัสซอรัสใช้จังหวะนี้ในการทำ damage อย่างต่อเนื่อง เบฮิมอสกำลังจะตาย ซึ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ตัวนี้กำลังจะกลับไปสู่ดึกดำบรรพ์อีกครั้งหนึ่ง พูรัสซอรัสไซบอร์กจะทำได้หรือไม่ และเรียบร้อยนะครับ ในที่สุดเผ่าพันธุ์ไซบอร์กที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้นก็สามารถต่อกรกับสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ตัวแรกได้สำเร็จนะฮะ เอาว่า สี่ตัวนะครับโอ้โหเกือบไม่รอด และ monster ตัวต่อมาที่เหล่าไซบอร์กต้องพบเจอนั่นก็คือโรดานนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่หลับไหลอยู่ภายในปล่องภูเขาไฟนะครับและบัดนี้ได้ตื่นขึ้นมาทำลายล้างโลกมาครับงั้นเราลองคู่นี้คาชาโลดอนโทไซบอร์กแล้วก็สไปโนซอรัสไซบอร์กนะครับเจอกับโรดานสิ่งมีชีวิตที่หลับไหลอยู่ภายในปล่องภูเขาไฟนะฮะ ทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ เชียร์ฝั่งไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับว่าเชียร์ฝั่ง monster หรือเชียร์ฝั่งไซบอร์กนะฮะถ้าทุกคนพร้อมแล้วครับลุย ไปครับ ตอนนี้สไปโนฉีดลำแสงใส่โอ้โห ต่างคนต่างมีลำแสงตอนนี้สไปโนเลือดเลือดเหลือเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วโดนพลังโจมตีของโรดานสุดแสนจะแข็งแกร่งเข้าไปตอนนี้สไปโนไซบอร์กตายไปแล้วครับเหลือเพียงแค่คาชาโลดอนโทเท่านั้น คาชาโลดอนโทพยายามยิง missile ใส่แต่โรดานเหมือนจะเข้ามาจิกที่หลังของคาชาโลดอนโทและเหมือนคาชาโลดอนโทกำลังจะตาย และคาชาโลดอนโทหมดและสุดท้ายก็ตายนะครับ สิ่งมีชีวิตไซบอร์กสองตัวนี้ไม่สามารถต่อกรกับโรดานได้ฮะ มาครับงั้นครั้งนี้เราจะเพิ่มสิ่งมีชีวิตไซบอร์กอีกหนึ่งตัวเข้าไปนะครับเป็นกอริลลาอีกหนึ่งเวอร์ชั่นไซบอร์กนั่นเองนะครับผม มาฮะสามคนนี้จะสู้กับโรดานได้หรือไม่ ไปครับ มาแล้วครับต่างคนต่างยิง missile แต่ตอนนี้กอริลลาไซบอร์กตัวนี้ทำอะไรเนี่ยไม่มี missile อย่างใครเขานะครับตอนนี้สไปโนซอรัสไซบอร์กกำลังจะตายและเรียบร้อยตัวแตกไปแล้วฮะ เหลือเพียงแค่กอริลลา วี ทู ไซบอร์กกับ คาชาโลดอนโทเท่านั้นและกอริลลาไซบอร์กตายอย่างไวนะครับตอนนี้คาชาโลดอนโทกัดปีกเอาไว้และเหมือนโรดานพยายามบิน แต่คาชาโลดอนโทกัดและสุดท้ายก็ต้องปล่อยอยู่ดีนะครับ และเหมือนจะโดนกดอยู่ที่พื้นแล้วคาชาโลดอนโทไซบอร์ก จะสู้ได้ไหม สู้ได้ไหม ตอนนี้โรดานเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วแต่คาชาโรนโทนั้นไม่รอดนะฮะตายอยู่ดี มางั้นเราลองเซตนี้สไปโนซอรัสไซบอร์ก ไฮดราไซบอร์กและก็คาชาโรดอนโทไซบอร์กนะครับสามตัวไซบอร์กนี้จะสู้กับโรดานได้หรือไม่ มาเลยโอ้โหเริ่ม lag สามตัวนี้เริ่ม lag โอ้ลุมลุมฉีด โอ้โห ตอนนี้ เหมือนโรดานเลือดจะลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สไปโนซอรัสไซบอร์กกำลังจะตายและเรียบร้อยตัวแตกไปแล้ว ลาไฮด้าเหมือนเหมือนกำลังแทงอยู่และคาชาโรดอนโทกัดหลังเพื่อนอ่ะเนี่ย ตอนนี้ไฮด้าตัวแตกไปแล้วนะครับโรดานเลือดเหลือครึ่งหนึ่งกับคาชาโรดอนโทอีกแล้วสองคนนี้ชอบหนึ่งหนึ่งกันบ่อยมาก คาชาโรดอนโทไซบอร์กกัดปีกและโรดานพยายามบินตอนนี้คาชาโรดอนโทกำลังลอยขึ้นฟ้าและโดนเหวี่ยงตกลงมายังแข็งแกร่งอยู่ยังไม่ตายแต่โดนยิงอย่างต่อเนื่อง คาชาโรดอนโทตอนนี้โดนกัดเข้าไปที่คอและเอือตัวแตกไม่รอด มางั้นเรามาลองเซตนี้เป็นไฮด้าไซบอร์กพูลัสซอรัสไซบอร์กคาชาโรดอนโทไซบอร์กและช้างแมมมอสไซบอร์กปะทะกับโรดานโอ้มันจะชนะสักทีไหมเนี่ยโรดานแม่งโหดกว่าเบฮิมอสอีก ไปครับลุย ตอนนี้ทุกคนลุมยิงลุมยิงใส่โรดาน ตอนนี้ครั้งนี้เหมือนจะสู้ไหวหรือเปล่าโรดานลงมาจิกตอนนี้เออ พูลัสซอรัสเลือดเหลือน้อยมาก แต่ตอนนี้เออไฮด้าก็ลากโรดานมาต่อสู้ให้ห่างเพื่อเพื่อเป็นตัวแทงให้และสุดท้ายก็สละชีวิตไปเรียบร้อย ตอนนี้เหลือสามตัวและช้างนอนอะไรอ่ะตอนนี้ภูรัตตัวแตกไปอีกหนึ่งอีกหนึ่งคนตอนนี้โรดานเลือดเหลือครึ่งหนึ่งและคาชาโรนโทตัวนี้กำลังแทงให้ช้างกำลังนอนยิงอยู่อย่างสบายใจ ตอนนี้โรดานโรดานเลือดเหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และคาชาโรนโทกำลังจะตายและตายแล้วตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งช้างที่นอนยิงอย่างสบายใจ <laughs> ทำไมมันนอนยิงอย่างเงี้ย ช้างที่นอนยิงอย่างสบายใจกับ โรดานที่เลือดเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ช้างจะทำได้ไหมปืนกลของเขาไม่สามารถสู้ได้ ตายอยู่ดีว่ะ งั้นครั้งนี้ไฮด้าไซบอร์กสี่ตัวปะทะกับโรดานเมื่อไหร่จะโค่นได้สักทีเนี่ยขอร้องล่ะ จงถูกทำลายไปซะเจ้าโรดาน ฉีดโอ้โหโคตรใส่ลุง <laughs> โคตรใส่ลุงตอนนี้โรดานโดนโจมตีแบบอย่างเจ็บปวด โอเค ตอนนี้โรดานเลือดเลือดลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโรดานกระโดดลงมากัดนะครับแล้วก็แหลกโคตรโคตรเลยตอนเนี้ย มันโคตรแหลกเลย ตอนนี้โรดานเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วแต่ยังไม่มีไซบอร์กตัวไหนตายเลย โรดานจะสู้ไหวไหมกับไฮด้าสี่ตัวตรงนี้ โรดาน ตอนนี้โรดาน และโรดานเรียบร้อยโอ้โห ไฮด้าไซบอร์กสี่ตัวนะครับยังไม่มีใครตายเลยนะฮะสามารถโค่นโลดานได้สำเร็จนะครับ สุดยอดจริงๆเทคโนโลยีของมนุษย์ แล้ว monster ตัวต่อมานะครับที่เราไซบอร์กเราจะต้องเจอนี่ก็คือเป็นมูโต้พรามนะครับเป็น monster ปริศนานะครับที่มาทำลายเมืองในวันนี้ด้วยนะ และฝั่งไซบอร์กของเราในวันนี้ก็จะมีโมซาซอรัสไซบอร์กสองตัวแล้วก็ปาดาบไซบอร์กอีกสองตัว ลุย มาครับตอนนี้ยิงเข้ามาแล้ว และเหมือนมูโต้ มูโต้จับเหวี่ยงนะครับจับโมซาซอรัสเหวี่ยงโมซาซอรัสตัวแตกไปแล้วหนึ่งตัวแตกไปแล้วสองเหลือแค่ปลาดาบ เหลือแค่ปลาดาบตัวเดียวเท่านั้นปลาดาบแตกไปแล้วหนึ่งปลาดาบตัวสุดท้าย จะสามารถสู้ได้หรือไม่โดนมูโต้จับเรียบร้อยโดนขยี้โอ้โห เครื่องจักรกลที่มนุษย์สร้างขึ้นไม่สามารถต่อกรกับมูโต้พรามตัวนี้ได้โอ้โหเลือดลดไปน้อยมาก แล้วต่อมานะครับเป็นไฮด้าไซบอร์กสองตัวปะทะกับมูโต้ตอนแรกจะเอาสามแหละแต่ว่า มัน lag เกินตอนแรกจะเอาสี่ด้วยแหละสี่แม่งก็ lag สามแม่งก็ lag ก็เลย <laughs> ลดมาเหลือสองแล้วกันผมว่ามันจะไม่ lag มากนะครับ lag จนดูไม่รู้เรื่องเลยนะมันจะไม่สนุกเอาไปครับไฮด้าไซบอร์กสองตัวปะทะกับมูโต้พรามจะสามารถขับไล่ปีศาจตัวนี้ได้หรือไม่ มาแล้วฉีดลำแสงเลเซอร์ใส่ลุงตอนนี้มูโต้เหวี่ยงแขนตัวเอง ฟาดเข้าไปที่หน้าของไซบอร์ก ตอนนี้หัวตายไปแล้วหนึ่งหัวสำหรับไฮด้าตัวแรกตายไปแล้วสองหัว แต่ยังสู้ไหวไหม ตอนนี้ฉีดลำแสงยังต่อเนื่องมูโต้เลือดลดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และไฮด้าตัวแรกเหมือนกำลังจะตายหัวเหลืออยู่หัวเดียวแล้ว แม่งโคตรนัวดูไม่รู้เรื่อง ตอนนี้มูโต้พยายามจับเพื่อเพื่อจะเหวี่ยงไฮด้าไซบอร์ก แต่ไฮด้าก็ใช้พลังที่เขามีนั้นในการโจมตีมีอาวุธหลากหลาย ตอนนี้ไฮด้าตัวแรกตายไปแล้ว ตัวนี้เหลือหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นไฮด้าไซบอร์กกับมูโต้พราม มูโต้พรามจะสามารถต่อกรกับจักรกลตัวนี้ได้หรือไม่ ตอนนี้ไฮด้าไซบอร์กเหลือประมาณสามหัวนะครับหายไปแล้วสองหัวแต่มูโต้พรามเลือดเหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ไฮด้าเหลือประมาณสองหัวเท่านั้น สองหัวนี้จะสามารถต่อสู้ได้หรือไม่ ไฮด้าตอนนี้เหลือหัวเดียวและเรียบร้อยแตกไปนะครับโอ้โห มูโต้พามสามารถชนะไฮด้าไซบอร์กนี้ไปได้นะครับผม ในเมื่อฝั่งตรงข้ามนะครับมีความแข็งแกร่งมนุษย์ก็ได้ปล่อยไพ่ตายที่แข็งแกร่งที่สุดของเขามานะครับนั่นก็คือกอริลลายักษ์ไซบอร์กตัวนี้นี่เองนะครับหนึ่งหนึ่งเลยปะทะกับมูโต้พรามนะครับใครจะเป็นผู้ชนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ กดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ไปกันเลย กอริลลาไซบอร์กปะทะมูโต้พาม กอริลลาไซบอร์กโอ้ยฉีดลำแสงทีเดียวมูโต้พามเลือดลดไปเกือบครึ่งฉีดไปอีกทีนึงเลือดเหลือครึ่งเดียวแล้วโอ้โห กอริลลาไซบอร์กแม่งโคตรโหด ตอนนี้กอริลลาไซบอร์กโดน โดนต่อยแต่กอริลลาไซบอร์กนั้นแทบไม่สะทกสะท้าน และมูโต้พามมูโต้พามพยายามผลักไซบอร์กออกไปอย่ามายุ่งกับฉันแกมันแข็งแกร่ง ตอนนี้กอริลลากำลังจะได้รับชัยครั้งนี้ไปและฉีดตูดฉีดตูดมูโต้ เออมูโต้แตก เอาว่าโอ้โหผมไม่คิดว่ากอริลลาไซบอร์กมันจะโหดคือผมรู้ว่ามันโหดแต่ผมไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้เนี่ย คือแม่งแบบ เปิดมาฉีดปุ้งหนึ่งมูโต้แม่งก็เกือบครึ่งหลอดแล้วอ่ะโคตรโหดเลยว่ะโอเคงั้นสำหรับวันนี้เราก็มีกันแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วเจอกัน